สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มาเก็บอวนปูม้า สองคนปะนะครับ ปูม้าก็สักประมาณ หลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ นั่นครับ วันนี้รู้สึกว่าได้ปูม้าตัวใหญ่มากนะครับ 1 2 3 4ครับ ตัวใหญ่เพ่เลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าอ่าวทาลีนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันยังแบบว่ายังปะการังมากยังห้อยพงมาก ก็เลยว่าปูม้าขึ้นมากินว่าพวกนั้นแหละครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับปูม้าครับ นั่งเรือมาจากบ้านก็ประมาณสัก15 นาทีได้นะครับ มาแล้วล้านนะครับไซส์ใหญ่ครับ วันนี้ ตัวใหญ่มากนะ ปูม้านะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับ ปูม้าครับ2 ตัวครับ2 ตัวอีกนะครับ เคบ้านนะครับ นั่นครับตัวที่2ครับ วันนี้ยังแต่ปูกลางแล้วก็ปูใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่เราไม่กินนะครับ เราขายนะครับ เอาตังค์ก่อนนะครับ <laughs> นี่ครับ มาแล้วครับอีก2 ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่มากนะครับวันนี้ครับ นี่ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่วันนี้ครับ กุ้งลายตัวใหญ่นะครับ หรือว่าแถวบ้านเรียกว่ากุ้งแม่วัดนะครับ แล้วก็ปูม้า ตัวนึงนะครับ ปูม้าไข่ตัวนึงนะครับ นี่ครับ ยังไม่หมดนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ปูม้าครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ครับ แถวบ้านอากุ้งเองนะครับแค่ๆนะครับ ทาลีนะครับ แค่ๆครับ ถูกขาฟุ้งมาแล้วนะครับ ปูม้าครับ อันนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ วันนี้ถูกฟุ้งมาแล้วครับวันนี้ครับ ฟุ้งปูม้านะครับ ตัว ใหญ่พี่ครับ ยังมาเลยนะครับ1 ตัวครับ2 ตัวแล้วครับ3 ตัวครับ มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆครับวันนี้ครับ วันนี้ไม่มีตัวเล็กเลยนะครับยังแต่ตัวใหญ่เพียงนะครับวันนี้ นี่ครับนั่นครับ ใหญ่มากครับวันนี้ครับ สองตัวแล้วนะครับ มาเป็นคู่นะครับ ยังมาอีกนะครับ วันนี้ได้มากวันนี้ได้มากนะครับ ปูมาสดๆนะครับเล่บ้านเรานะครับแค่ๆนะครับ อากุ้งนะครับหมู่บ้านอากุ้งนะครับ ออกจากท่าเรือมาประมาณสัก15 นาทีนะครับ หมู่บ้านอากุ้งตำบลป่าคกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ มาอีกตัวแล้วนะครับปูม้านะครับ ตรงนี้เรียกว่าอ่าวทาเลนนะครับ จัดไปแล้ว2ตัวครับจัดไปแล้ว2ตัว ยังมาเรื่อยๆนะครับปูมาครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เลือกกี่หัวเลยบะ มาครับมาปูมา1ตัว2ตัวใส่ใหญ่นะครับ จัดไปครับวันนี้ครับ ถูกฟูหมดเลยครับปูมาวันนี้ครับ มากวันนี้พ่อยังแรกทำการนะครับนี่ครับ มา3ตัวนะครับ พอยังปูพอยังเรียกทำการนะครับ ไม่มีปูเหลือกี่การ ตัวนี้ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ นี่ ชูก่อนนะครับปะวาชูก่อนตัวนี้ครับนี่ครับ ยังมาเลยนะครับยังมาเลยปูมานะครับ ยังมาเลยนะครับ นี่ครับ ยังมาเรื่อยๆนะครับปูมานะครับ อีก2ตัวนะครับมาเป็นคู่นะครับรอบนี้ วันนี้มักนัดแต่ว่าวันนี้ มักจริงวันนี้2ตัวแล้ว ส่วนมักนะครับมาที่2ตัวกับ3ตัวบาง4ตัวมั่ง บางครั้งก็มาเป็นคู่บ้าง ก็แล้วแต่นะครับแต่วันนี้ ตัวเมียน้อยนะครับ ตัวผู้ล้วนๆนะครับ วันนี้ก็พอแค่เท่านี้นะครับ ลบบ้านก่อนนะครับถือว่าได้เยอะนะครับวันนี้นะครับ